สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านขาย ID เกม Free Fire ร้านขาย ID เกม FIFA Online 4 นี่เลยครับ DeeDo Shop ให้บริการรับฝากขาย ID เกม Free Fire รับซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 สามารถนำมาฝากขายที่เพจ DeeDo Shop ได้เลย และทางเพจ DeeDo Shop ก็ยังรับซื้อ ID เกมในราคาร้อนๆด้วยนะครับ ใครที่ต้องการเงินด่วนทันใจ เพียงแค่คุณส่งคลิปวิดีโอพร้อมราคาที่จะขายเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ และทางเพจ DeeDo Shop ก็ยังให้บริการรับแก้เฟซติดยืนยันตัวตนทุกรูปแบบด้วยนะครับ ไม่ว่าใครที่มีเฟซยืนยันตัวตน สามารถทักมาสอบถามได้ที่เพจ DeeDo Shop ได้เลย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็มาเลือกซื้อ ID เกม Free Fire ID เกม FIFA Online 4 กันด้วยนะครับ เดี๋ยวลิงก์เพจผมจะทิ้งไว้ใต้ description เลย โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher X2 อยู่กับผมครูต้วย 56 มม และวันนี้ก็เป็นการฝากขายรหัสอีกเช่นเคยนะครับนะ ใครที่สนใจอยากจะฝากขายรหัส Free Fire ของตัวเอง ก็สามารถทักเพจครูต้วยมาได้เลยนะครับนะค่าฝากขายมีเพียงแค่ 10% เท่านั้นเองนะครับ ค่าฝากขายเนี่ยหลายคนถามว่าขายแล้วค่อยโอนได้ไหมนี่ไม่เอานะครับ <coughs> ต้องโอนค่าฝากก่อนทำคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากฝากขาย สมมติว่าคุณมีไม่มีเงินค่าฝากคุณมีสัก 35 บาท คุณก็ฝากขาย 350 แล้วกันครับ ถึงรหัสจะแพงแค่ไหน คุณมีค่าฝากเท่าไหร่คุณก็ฝากขายแค่นั้นก็ได้นะครับ นะคิดแค่ 10% โอนก็ฝากก่อนครับ อย่างเช่น ถ้าคุณอยากจะฝากในราคา 1,000 บาทนะครับ ค่าฝากก็ 100 บาท ถ้าคุณอยากจะฝากที่ 500 บาท ค่าฝากก็ 50 บาทครับ ยิ่งฝากถูกก็ค่าฝากก็ยิ่งถูกนั่นเองครับ ยิ่งฝากขายถูกนะสำหรับใครที่อยากฝากขายก็ทักเพจครูต้วยมาได้เลยนะครับ ลิงก์เพจอยู่ที่ข้างล่างเลยนะครับ <coughs> นะหรือว่าใครอยากจะซื้อ รหัสสินค้าไหนในคลิปของผมในช่องของผมนะครับ ก็สามารถทักเพจมาได้เหมือนกันครับ อันดับแรกให้ดูที่รหัสสินค้าก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ รหัสสินค้าอะไร ราคา 350 บาท เชื่อมอะไร เชื่อม Facebook Google Gmail อะไรต่างๆครับ บางคนเนี่ยไม่กดเข้ามาดูในคลิปนะครับ บางคนเนี่ย ดูแค่หน้าปกคลิป พี่ครับ เอารหัสนี้ครับ เอ้า ผมก็ถามรหัสไหน รหัสไหน เลขไหน มันไม่มีเลขครับนะแสดงว่าคุณไม่ได้กดเข้าไปดูที่ในคลิป คุณดูแค่ปกคลิปนั้นก็ไม่เอานะครับนะ ใครอยากซื้อขายฝากขายก็สามารถทักเพจมาได้เลยเลยครับ หรือว่าใครที่อยากสนใจอยากจะเติมเพชร Free Fire ก็มีเช่นเคยนะครับ ทุกคนครับนะ นี่เลยครับบริการเติมเพชรนะครับ ก็อัตรา rate ค่าบริการเติมเพชรผ่าน UID นะครับ เพียงแค่คุณให้ UID ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องให้รหัสเข้าเกมครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับทุกคนครับนะอำนวยความสะดวกสำหรับใครที่ไม่มี AirPay แล้วกันนะครับนะ หรือว่าใครที่สนใจอยากจะซื้อโค้ด S เอาไปสุ่มคาตานะ ก็มีมาให้เรียบร้อยครับทุกคนครับนี่เลยนะครับโค้ด S คาตานะสุ่มคาตานะสุดเท่สุดแหล่นะครับ แล้วก็ Ice Ball โค้ดละ 5 บาทนะครับ 2 โค้ดก็ 10 บาทนะครับ 2 โค้ดก็จะได้ 1 กล่องสุ่มเอาไปเปิดกันได้เลยนะครับทุกคนครับ นะโอเคครับนะอยู่กับการฝากขายรหัสสินค้าที่ เท่าไหร่เนี่ย676นะครับในราคา350 บาทเชื่อม Facebook นั่นเองนะครับมาด้วยเลเวล39ไลท์16 30ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนต่อไปนะครับดูกันที่แฟชั่นตัวละครนะครับนะหลายคนเนี่ย ถามว่าพี่ครับผ่อนได้ไหมผ่อนได้นะครับนะทุกคนครับนะหลายคนถามว่าพี่ครับผ่อนได้ไหม ผ่อนรหัสสินค้าไหนก็คือผ่อนได้นะครับแต่ว่าก่อนที่คุณจะผ่อนนะครับก็จะมีค่าผ่อนอยู่100 บาทนะครับสมมติว่าใครอยากจะผ่อนนะครับอยากจะจองรหัสก็ต้องมีค่าจองค่าผ่อน100 บาทนะครับอย่างเช่นรหัสสินค้านี้350 บาทถ้าคุณอยากจะผ่อนคุณก็ต้องบวก100นะครับเป็น450ถ้าคุณอยากจะจองก็บวกอีก100เป็น450นะครับ ไม่ใช่ผ่อนราคาที่จะขายนะครับคุณต้องผ่อนในราคา บวกอีก100แล้วกันนะครับนะค่ารหัสบวกอีก100สำหรับคนที่ผ่อนนะครับผ่อนได้30 วันนะครับนะ30 วันนี่คือนานมากนะครับนะ30 วันบางคนนี่ก็ ผ่อน ไม่ถึงอาทิตย์ก็มีนะครับทุกคนครับ30 วันนี่คือนานมากนะครับนะนานจนลืมแต่ว่าผมก็รับยอดแล้วก็อัปเดตยอดทุกวันนะครับนะสำหรับคนที่อยากผ่อนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวปิดกล้องกันดีกว่าโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า676มาดูกันที่ตัวละครครับไม่ว่าจะเป็นวูฟ่าแม็กซิมโจต้าอะไรต่างๆครบเซตมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับ นี่เลยครับทุกคนครับแว่นตรงแว่นตาสิทธิ์ขั้นทรงขั้นสูงอะไรต่างๆครบเซตนะครับเสื้อผงเสื้อผ้ากางเกงของเรามาดูที่แฟชั่นรองเท้าครับทุกคนครับนะกล่องครับ <coughs> นี่เลยนะครับ MP40 แล้วก็คริสตัลลูกแก้วครับ ไปดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงนะครับทุกคนครับนะผมก็พูดเรื่องผ่อนอะไรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะกับใครที่สนใจก็ผ่อนครบนะครับถึงจะได้รหัสนะครับผ่อนครบนะครับบางคนเนี่ย100ได้รหัสไหม100ได้รหัสไหมโอ้ยผมเขียนไว้ทุกอย่างนะครับนะก็อ่านน้อยนะครับนะในเพจผมเนี่ยผมเขียนไว้ทุกอย่างนะครับนะเมื่อใครที่สนใจซื้อ ID ไหนนะครับกรุณาโอนเงินมาแล้วกรุณารอนะครับอย่าปากดงปากดีนะครับผมไม่ชอบคนปากดีนะครับ นะครับถ้าปากดีแล้วกรุณาทำให้เหมือนอย่างที่พูดนะครับนะบางคนเนี่ย ทักผมมาด่าโน่นด่านี่โอนเงินมาด่าโน่นด่านี่อันนี้ก็ไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะ <coughs> ยิ่งคนด่านะครับ ผมบอกเลยว่านะครับนะครับนะกระเป๋าสะพายนี้ดูไปแล้วนะครับดูกันที่อาวุธปืนกันบ้างนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับ AK อีก4วันครับทุกคนครับนะ AK แล้ว M4 สกา M29 ฟาร์มัสนะครับทุกคนครับ AN94 ของเรานะครับ SNG WMP นะครับ MV5 skin นี้บอกเลยว่าตู้ EVO หมดเยอะนะครับทุกคน MP0 นะครับแล้วก็ Vector skin 4v4 ชอบมากครับใครเล่นสาย 4v4 นะ shotgun ของ Shotgun ของเราไบโอฟอร์สครับทุกคนครับ sniper พิสตันของเรามาลีมามีตัดไม้เบสบอลนะครับก็มีมาให้ครับนี่เลยนะครับคาตนะ น้ำครับทุกคนฟิตของเราระเบิดมืออีก2รูปแบบอาร์เธอร์ของเราก็ตามนี้ในราคา350 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า677ในราคา 1,500 บาทเชื่อม Facebook นะครับทุกคนครับนะใครที่สนใจซื้อ ID นะครับนะผมบอกก่อนเลยว่า ให้ทำตามที่ผมบอกบางคนเนี่ย ผมบอกว่าให้สมัครอีเมลใหม่มา ก็ไม่สมัครนะครับอันนี้ผมบอกก่อนเลยให้สมัครอีเมลใหม่มาก็ไม่สมัครเอารหัสเข้าเกมกับรหัสเฟซเอารหัสเฟซเข้ามาเลยครับ ผมก็เอาให้นะครับผมก็บอกก่อนนะครับว่าเอารหัสเฟซแล้วเพราะว่ามันยังเป็นข้อมูลของผู้ฝากขายอยู่นะครับผมจะเปลี่ยนให้ผมก็ไม่เอานะครับนะพอดีซื้อไปแล้วนะครับมันมีหลายคนนะครับผมบอกให้สมัครมาเอาถ้าอยากได้ผมก็ให้ไปเลยนะครับนะเอาไปทำเองนะครับ ให้เขาไปทำเองให้เอาไปเปลี่ยนเมลเปลี่ยนรหัสเองนะครับ แล้วถ้าแบบว่าถ้าเปลี่ยนติดยืนยันหรือว่าเปลี่ยนแล้วผู้ขายเขา โดนดึงคืนนี้ผมก็ไม่รับนะครับทุกคนครับนะอย่างน้อยคุณก็ต้องเปลี่ยนถ้าคุณเอาไปเปลี่ยนเองจริงๆอ่ะคุณต้องทำให้ปลอดภัยที่สุดนะครับไม่งั้นเนี่ยผมไม่รับประกันนะครับทุกคนครับนะโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า เลเวล59อันนี้ผมก็ไม่ได้รับประกันหรอกครับเนาะเพราะว่า ID เนี่ยเป็น ID ฝากขายนะครับผมก็ ซื้อมาผมก็เปลี่ยนเมลเปลี่ยนอะไรให้ทุกอย่างนะครับนะเป็นเมลเปลี่ยนอะไรให้ทุกอย่างให้รหัสพร้อมปุ๊บนะครับก็แค่นั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้ว นะครับ นั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้ทำตามคำแนะนำของผมนะครับผมก็จะส่งข้อมูลเมื่อโอนเงินแล้วผมก็จะส่งข้อมูลให้นะครับตามนั้นแหละมาด้วยเลเวลนะรหัส77นะครับ677ในราคาเลเวล59 บาทนะไม่ใช่ พูดผิดเลยปะนะครับอยู่กับรหัสสินค้า677ในราคา 1,500 บาทนะครับเลเวล59ไลท์ 1,572 สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะสำหรับใครที่ชื่นชอบหัวขาวอย่างนี้แน่นอนครับนะบูฟ่าโลกตัวละครของหลักพร้อมเล่นเลยนะครับ นี่เลยครับทุกคนครับเซตหัวขาวเซตบูแมริโอเน็ตอะไรต่างๆนะครับทุกคนครับแล้วก็หมวก FIUK Senso ครับในราคา 1,500 บาทมิสเตอร์แมกเกอร์หน้ากากดำหน้ากากนี้ก็มีมาเหมือนกันครับทุกคนครับนะเซตนี่เลยนะครับนะหน้ากากดำของเราบอกเลยว่าสุดเท่สุดแลครับทุกคนครับใส่กับหัวขาวหน้ากากดำเนี่ย ครบเซตเลยนะครับดูที่แฟชั่นเสื้อนะครับทุกคน ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเอสุดสุดเท่สุดแลเพราะฉะนั้นแล้วการซื้อขายรหัสเนี่ยนะครับทุกคนนะครับก็ต้องทำตาม ปฏิบัติตรงผมนะครับนะพอซื้อไปแล้วเนี่ยก็คนก็เปลี่ยนรหัสพงรหัสผ่านอันนี้เลยนะครับทุกคนครับกางเกงปีกนกก็มีมานะครับดูที่แฟชั่นรองเท้าของเรานะครับนะกางเกงกล่องบัตรเพิ่มอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เขียวครับลูกแก้วคริสตัลเศษคริสตัลใหญ่ก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงนะครับทุกคนตอนนี้ครับนะนี่เลยนะครับ สำหรับใครอยากเอาไปเปลี่ยนเองก็ไปเปลี่ยนได้นะครับนะเอาไปเปลี่ยนเองเนี่ยได้รหัสพร้อมรหัสทันทีเลยนะครับแต่ว่า นะครับถ้าเปลี่ยนแล้วปุ๊บเนี่ยบางคนเนี่ยเปลี่ยนปุ๊บรหัสผ่านโดนเปลี่ยนนะครับนะเสื้ออีกซีซั่น20นะครับทุกคนครับก็ตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับนะแฟชั่นกางเกงครับก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน นะครับบางคนเนี่ยผู้ขายบางคนเนี่ยขายปุ๊บนะครับนะบางคนเนี่ยบล็อกผมด้วยนะครับอันนี้นี่บางทีนะครับมาดูกันที่คู่หูตัวละครนะครับบางทีผู้ขายรหัสเนี่ยมันบางทีนะครับผมแนะนำห้ามเอาเฟซที่ขายนะครับเฟซที่จะฝากขายเนี่ยอย่าเอาทักมานะครับให้คนต้องมีเฟซหลักนะครับนะนี่เลยนะครับ เฟซหลักก็ส่วนเฟซหลักนะครับนะเฟซเล่นเกมก็ส่วนเฟซเล่นเกมเขาจะไม่เอาเฟซเล่นเกมนะครับมาทักฝากขายนะครับนะบางทีขายออกแล้วนะผมไม่รู้จะติดต่อใครนะครับนะบางทีเอาเฟซที่เล่นเกมมาฝากขายเนี่ยก็ไม่รู้จะติดต่อใครเพราะฉะนั้นนะครับขายไปแล้วเอาจะติดต่อยังไงล่ะครับนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเอาเฟซที่ ไม่ใช่เฟซเกมนะครับเฟซเกมเขาไม่เล่นกันนะทุกคนอย่าไปหาเล่นเฟซเกมนะขนาดผมซื้อรหัสมานะครับนะเป็นหมื่นเป็นหมื่นอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้เล่นนะครับผมก็แค่เอาไว้ล็อกอินเกมแล้วก็เข้าเกมแค่นั้นเองครับนะมาดูกันที่ปืนนะครับ AK นะครับM14 สกากอซ่า SKM 249 ฟาร์มัส XM8 M60 AN94 นะครับนะ NMP ที่ UMP MP5 VMP 0 P90 นะครับทอมสันครับช็อตกันก็นี่เลยครับสปงสเปซสไนปงเซเปอร์ยินโลพูม่าพิสตันของเรามาลีกระทะมีดหัวตัดไม้เบสบอลคาตานะฟิตของเราก็ตามนี้ระเบิดมือแปดรูปแบบไอวอล2อันอาร์เธอร์ของเรามาได้ตามนี้ครับถ้าสนใจในราคา 1,500 บาทก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 678 ในราคา 3,000 บาทเชื่อม Facebook นะครับทุกคน 3,000 บาทเนี่ยค่าฝากก็ 300 บาทนะครับเมื่อคุณฝากขายนะครับนะโอนเงินค่าฝากแล้วนะครับนะถ้าคุณอยากจะยกเลิกฝากขายหรือไม่ได้ยกเลิกฝากขายหรือขายไม่ออกยังไงนะครับนะค่าฝากนี้ก็ไม่ได้คืนนะครับเพราะว่าเป็นค่าฝากขายนะครับนะไม่ได้คืนถึงแม้ว่าจะทำคลิปหรือไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่คุณอยากจะฝากขายคุณก็ต้องตัดสินใจดีๆนะครับนะถ้าโอนเงินมาแล้วเอาเข้าฝากอื่นไม่ได้นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนครับมาด้วยเลเวล68ไลท์2268สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนแคนจีโน่ X2 ใช่หรือเปล่านะครับนะไม่รู้เหมือนกันครับนะนี่เลยนะครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับ มาด้วยซิลลี่โคโนอเลียแม็กซิมอะไรต่างๆครบเซตเลยครับตัวละครหล่อๆเท่ๆตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวอุ้ยนี่ครับทุกคนครับนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นหัวแมลงสาบครับหัววันพันช์แมนครับนะใส่แล้วเท่ใส่แล้วแรงหัวล้นสตมะตาดงตาแดงของเราเซตแฟกโฟเซตหูนี่เลยนะครับนะแฟกโฟออร์แกนิกของเราก็มีมานะครับดูที่แฟชั่นหัวของเรานี่ครับนะราคา 3,000 บาทครับทุกคนครับเมื่อกี้ดูราคาแบบ ย่อมยงย่อมเยาแล้วนะครับนะ 3,000 บาทก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะผ้าปิดปงปิดปากของเรานะครับเซต Ice Walker ของเราก็มีมานะครับเซต Action Beat ครับ 3,000 บาทนี่คุ้มๆสุดๆเลยนะครับทุกคนตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับนะมาดูกันที่แฟชั่นเสื้อผ้ากันบ้าง นี่ครับทุกคนเสื้อผ้านะครับไม่ว่าจะเป็นชุดนอนไซตามะนะครับสูตรของเจนอตออร์แกนิกแย่นะครับออร์แกนิกไปหาไรแงะไปไรแงะไปไรแงะนะครับทุกคนครับเสื้อเพิงทมินอะไรต่างๆครบเซตกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเอซุสก็มีเหมือนกันครับนะเอซุส 12,000นะเฮ้ยไม่ใช่เอซุส499นะมาดูกันที่แฟชั่นกางเกงกันบ้างกางเกงเนี่ยก็มีมาให้ครับทุกคนครับนะตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวนะครับนะ 3,000 บาทนะครับทุกคนครับพร้อม skin ปืนเยอะแยะมากๆกางเกงยักษ์สร้างกางเกงปีกนกก็มีมาดูกันที่แฟชั่นรองเท้าครับนะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าตีนปืมนะครับก็มีมาให้ครับนะเลดผ้าใบเลดไอของเรานะครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับนะการฝากขายแต่ละรหัสแต่ละวันเนี่ยนะครับผมก็ ประมาณสัก 6-7 รหัสนะครับ เนื่องจากว่ามันจะได้ประมาณ20นาทีขึ้นไปนะครับจะไม่ถึง30เนื่องจากว่ามันจะเยอะมันจะนานนะครับทุกคนครับแพ็กเกจตัวละครของเรานะครับบัตรเพิ่มอื่นๆครับ บางทีรหัสไหนราคาถูกมันก็จะไปเร็วบ้างนะครับก็พยายามดูนะครับนะพยายามดูเลขรหัสนะครับสำหรับใครสนใจจะซื้อนะครับดูที่แฟชั่นครับนะหัวอายุคงอายุโอเคอะไรต่างๆมีแน่นอนนะครับทุกคนครับนะเซตของผู้หญิงก็ตึงๆเหมือนกันครับนะแว่นตรงแว่นตาผ้าปิดปงปิดปากของเรามาด้วยตามนี้เลยนะครับนะเสื้อผ้ามาดูกันที่แฟชั่นเสื้อครับคนครับเสื้อฮีโรอิงฮีโรอีกอะไรต่างๆมีแน่นอนนี่ครับทุกคนครับนะซื้อไปเนี่ยทุกคนนะ บอกเลยว่ากิจกรรม Free Fire นะครับนะซื้อ ID เนี่ยคุ้มสุดแล้วนะครับกิจกรรม Free Fire แต่ละกิจกรรมนะครับนะหมดไม่เกิน เมื่อคืนนี้ผมสุ่มไปนะครับหมดไปประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับนะสุ่มอะไรนะสุ่มหมัดน้ำแข็งเอาหมด 1,000 นะครับทุกคนหมดไป 4,000 เพชร 4,000 เพชรเอาบ้าตายนะครับนะ 1,000 บาทเมื่อเช้านี้ผมก็โอนเงินผิดไปด้วยนะครับนะโอนเงินผิดบัญชีนั่นเองนะครับทุกคนครับ ก็ถ้าโอนเงินผิดบัญชีนะก็คือมันเอาไม่สามารถทำได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นท่าโชว์ทงโชว์ไทม์อะไรต่างๆท่าสวัสดีนะครับ ต้องติดต่อไปนะครับถ้าไม่รู้ว่า เขาเนี่ยบัญชีนั้นนะมีเจ้าของหรือเปล่านะครับนะผมว่าผมโอนเงินผิดไปนะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยจะโทรนะครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4นะครับที่ผมอัดคลิปนะครับ ผมนอนก็6 โมงเช้าครับทุกคนครับตื่นก็ประมาณบ่าย กว่าบ่ายโมงบ่าย 2บ่าย 3นะครับ เพราะว่าไม่ต้องแปลกใจครับนะทักเพจมาผมไปตอบที5 โมงนะครับนะ4 โมง 5 โมงผมไปตอบก็ประมาณนั้นครับเวลาตื่นของผมครับมาดูที่อาวุธปืนกันบ้าง มันจะเป็น M4 ครับ AK นี่เลยนะครับนะ M4 Genos AK มังกรขาว M14 นะครับ8กระบอกสกาครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็น Cupid Love ครับลั่น2กอซ่า AK 249 Famas ครับทุกคนครับนะ XM8 ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ XM8 Evo สีเขียวสีม่วงครับ M เขาเรียกว่านะ M60 N94 ครับปืนพลาสมากัน MG ครับทุกคนครับนะ5กระบอก MP5 ด้วยนะครับ skin นี้บอกเลยว่า ผมว่าจะเป็น skin rare นะครับ MP40 The Mechanical ครับทุกคนครับมีสายฟ้าด้วยนะครับ shotgun ของเรานี่เลยนะครับทุกคนครับนะสปองสเปซนี่เลย The Rapper อีก 18 วันนะครับ 18 วันเอาไปเล่นกันให้หนำใจครับเล่นจนบงจนเบื่อเลยนะครับนะพิสตันมาลีของเรากระทะนี่ก็กระทะนักแข่ง2อันเลยว่ะทุกคนมาก็ต้องเป็นนักแข่งเก่าแน่นอนครับมีดตัดไม้บอลคาตานะของเราฟิตของเรามาได้หมัดจริงจังครับทุกคนระเบิดมืออีก19รูปแบบไอวอลอีก10อันครับอาเธอร์ของเรามาด้วย M19 Gatling ในราคา 3,000 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับหน้าสินค้า 679 ในราคา 2,000 บาทเชื่อม Facebook นะครับทุกคนมาด้วยเลเวล 64 ไลท์3326 สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยครับโอ้โหเหลืองเตอะครับผมบอกเลยว่า น่าจะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับยังไม่ได้ลงไม่ได้เล่นครับสถิติการเล่นนี่เลยครับนะ1สัปดาห์ที่แล้วน่าจะเป็น ID ที่ ไม่ได้เล่นมานานนะครับนั้นนั่นไม่มีการเข้าซ้อนแน่นอนครับ การเข้าซ้อนไม่เข้าซ้อนนะครับนะการที่แบบว่ามี ID ยังเล่นอยู่หรือยังไม่เล่นอยู่นะครับนะผมบอกเลยว่าเป็น ID ฝากขายนะครับผู้ขายสามารถเล่นได้จนกว่า ID จะออกเขาค่อยล็อกเอาท์นะครับทุกคนครับบางคนเนี่ยพี่ครับ ID นี้ยังมีคนเล่นอยู่เลยเอ้า ก็เขาฝากขายเขาจะเข้าเล่นก็ได้นะครับนะเขาฝากขายแล้วเมื่อมันขายแล้วนะครับเมื่อคุณโอนเงินมาเขาก็จะล็อกเอาท์ออกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เขาก็เล่นได้นะครับเพราะว่าเป็น ID เขาเพราะว่า ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรนะยังไม่ได้ขายนั่นเองนะครับนะ นี่เลยนะครับทุกคนครับมาด้วยเลเวลตามนี้ครับนะกล้ามทองเรามาดูกันที่แฟชั่นตัวละครกันบ้างว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนครับทุกคนครับตัวละครหล่อๆเท่ๆกันเลยทีเดียวครับนะแต่ภาพที่อัน โลครับ
Agora o bicho vai pegar.
หัวคาบุกงคาบุกิเซตสายให้ลงไฮไลท์ชุดในตำนานที่ 2,000 บาทจริงหรอนี่นะครับรหัสนี้แค่นี้เองนะครับทุกคนครับนะ 2,000 บาทครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นชุดเซตเดอะคอบบ้าที่มันนำกลับมาขายครับหัวกล้ามทองหัวบูไมเรโอเนตของเรานะครับก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนครับนะสำหรับใครที่ตามหากล้ามทองคาบุกิแม้เก็บทรงนิดนึงก็มีมานะครับทุกคนครับแล้วก็อีกทั้งหน้ากากดำครับโรงหลอมของเรามาดูที่แฟชั่น เสื้อกันบ้างครับผมบอกเลยว่าใส่กล้ามทองเนี่ย ไม่มีชุดอื่นไม่ต้องใส่แล้วครับจริงๆครับใส่แค่กล้ามทองตึงๆเลยอ่ะจริงๆครับนะซีซั่น4ซีซั่น3ของเราก็มีมานะครับทุกคนซีซั่น5นี่เลยนะครับนะเรดไลน์ครับทุกคนครับ 2,000 บาท 2,000 บงอุ้ยผมว่าคุ้มค่านะครับนะในราคานี้เลยครับคุ้มๆแหล่ๆตึงๆครับกางเกงปีกนกอะไรต่างๆครบเซตครับทุกคนนะแค่ชุดก็ตึงแค่ชุดก็คุ้มแหละจริงๆนะครับนะเกงปีกนกอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนครับมาดูกันที่แฟชั่นเซตครับกล่องแพ็กเกจตัวละครครับอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เขียวลูกแก้วคริสตัลของเราเราไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับว่าจะตึงจะแรงแค่ไหนนะครับทุกคนนี่เลยครับหัว
Tá sentindo?
RUOK ก็มีมานะครับทุกคนครับบอกเลยว่าสิทธิ์ขั้นสูงขั้นตึงๆแหลกๆกันทีเดียวครับซูมวยฟาง แว่นตรงแว่นตา นะครับ 2,000 บาทครับทุกคนครับสำหรับใครที่ โอนเข้าใจเย็นๆนะครับ นะครับมันจะมีเดี๋ยวพวกแบบ กดข้อความอัตโนมัติผมอะข้อความอัตโนมัติผมกดรัวๆฝากขายฝากขายขายรหัสขายรหัสขายรหัสนะ โอ้กดรัวๆผมไม่อ่านนะครับนะถ้าใครกดรัวนะผมไม่อ่านนะ มือไปตรงไปโดนนะครับนะผมเลื่อนหาไม่ขึ้นไม่เจอสักทีนะครับนะกดมามันก็จะตอบคุณอย่างนั้นแหละนะครับนะนี่เลยนะครับกล่องแพ็กเกจอื่นๆครับต่อไปครับดูกันที่แฟชั่นคู่หูตัวละครกันบ้างครับว่าจะตึงชาวแรงแค่ไหนครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นโอ้ตัวละครโอ้คู่หูแบบปลดล็อกทุกอันอ่ะทุกคนนะคอลเลคชันท่าทางครับไม่ว่าจะเป็นท่าคอบบ้าท่านพงศ์บันฟุตอัพฟิงเกอร์ครับท่ามงท่าไม้อะไรต่างๆครบเซตครับหมัดมี2หมัดนะครับมีหมัดไซตามะแล้วก็หมัดจริงจังนั่นเองครับตรงที่นะครับกระเป๋าสะพงสะพายของเราครับกล่องดวงใจของนี้เลยครับยานพาหนะแอร์บอร์ดนะครับร่มซูชีพเอซุสของเราภาพพื้นหลังก็ตามนี้เลยนะครับเยอะแยะมากมายรูปภาพ ABC ถึง Z ตาของเรานะครับสกายวงสกายวิงมาดูที่อาวุธปืนกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็น M4 ลั่น2 AK ครับ M14 ครับสกาเป็นไงสกาเมกาโลดอนเลเวล3นะครับกอซ่า SKS M29 ฟาร์มัส SVD XM8 ครับ M60 N94 ปืนพลาสมากัน S UMP SMG ใน UMP MP5V SMP40 The Cobra Level 4 เลยทีเดียวนะครับ P90 ของเราครับนี่เลยนะครับเพิงทมิน P90 ทอมสัน skin นี้โอ้ยอยากได้มากบวกระยะงัดหัวดีมากๆครับ นี่เลยครับ shotgun ลูกซองนะครับทุกคนครับ sniper pistol ของเรามาลีกระทะมีดหัวตัดโอ้โหเยอะแยะมากมายครับ มีตัดไม้บอลคาตานะก็มีถือหน้าล็อบบี้ฟิตมี2หมัดครับมันจะเป็นหมัดน้ำหมัดคอบบ้านะครับหมัดจริงจังของเราระเบิดมืออีก18รูปอันนะครับไอซ์บอย6อันอาร์เธอร์ของเรามาได้ M79 แกตติ้งในราคา เท่าไหร่นะ 2,000 บาท ทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับร้านสินค้า 680 ในราคา 1,200 บาทเชื่อม Facebook นะครับมาด้วยเลเวล54ไลท์472นะครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับตัวละครของเราไม่ว่าจะเป็นหงอคงอโลกนะครับทุกคนครับนะตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับนะตัดภาพที่อโลกเลยกันไปแต่งตัวกันครับ นี่เลยครับทุกคนแฟชั่นตาดงตาแดงหัวบูมาริโอเนตของเราครับนะหัวบราวันของเราเท่สุดแลครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนะครับแฟชั่นผ้าปิดปงปิดปากก็มีมาให้นั่นเองครับนะหัวกะโหลกนี้เป็นชุดเซตอะไรวะทุกคนอ๋อชุดเซตแบบนี้ใช่ปะตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับทุกคนนะครับหนวดคงหนวดขาวก็มีครับแฟชั่นตาดงตาแดงมาทุกคนที่แฟชั่นเสื้อผ้ากันบ้างเสื้อผ้าของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสื้อกล้ามเจปูลูกบวชนะครับทุกคนครับก็มีเหมือนกันเอสุดสุดเท่สุดแลมีแน่นอนครับแล้วก็นี่ครับ The Rabbit Circus นั่นเองนะครับนะ Rabbit Circus นี่เป็นแบบ เสื้อแบบเขาเรียกว่าเสื้อ ตัวตลกนะครับทุกคนครับเหมือนแบบ กางเกงปีกนกมีนะครับทุกคนครับนี่เลยนะครับนะหลายคนเนี่ยไม่มีเสื้อตัวนี้นะไม่รู้ว่าได้มายังไงนะครับแต่ว่าแรแน่นอนครับ นี่ครับรองเท้าในตัว running ของเรามาดูกันที่แฟชั่นชุดเซ็ตครับบัตรเพิ่มอื่นไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เขียวตัวนี้โอ้โหเยอะแยะมากมายครับทุกคนครับลูกแก้วบัตรเป็นชื่ออีก1ใบซื้อไปเนี่ยเปลี่ยนชื่อกันได้เลยนะครับนะ ไม่ต้องไปเติมไม่เสียเวลาครับมาดูกันที่แฟชั่นเคลลี่กันบ้างครับเคลลี่ของเราครับทุกคนครับนะก็จะตึงๆแรงๆครับทุกคนครับนะหัวสุนัขจิ้งจอกมีแน่นอนครับทุกคนครับนะแว่นตรงแว่นตาผ้าปิดปงปิดปากตามนี้เลยนะครับมาดูกันที่แฟชั่นเสื้อผ้ากันบ้าง เสื้อผ้าของเรานี่เลยนะครับทุกคนครับนะเซ็ตแบบ Mega Girl มีแค่เสื้อใช่ป่ะนะครับนะก็จะตึงๆแรงๆครับ Mega Girl เนี่ยไปเปิดสุ่มกันได้ครับทุกคนดูที่แฟชั่นกางเกงครับ กางเกงของเราไม่ว่าจะเป็นกางเกงปีกนกชายหญิงกันเลยทีเดียวครับไม่ต้องไปสุ่มให้เสียเวลาเสียเงินเยอะครับทุกคนครับนะในตัว running ของเราก็มีมาให้นะครับทุกคนต่อไปนะครับดูกันที่ คู่หูตัวละครกันบ้างไม่ว่าจะเป็นลิงครับทุกคนครับนกฟินิกครับสายอะไรเนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนครับคอลเลกชันท่าทาง นี่เลยนะครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นนะครับภาพกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงนะครับทุกคนปีกสีดำของดวงใจยานพาหนะ แอร์บอร์ดนะครับลมมันนี่บอร์ดนั่นเองร่มชูชีพของเรานะครับภาพพื้นหลัง ก็ตามนี้นะครับทุกคนรูปภาพ ABCTH ครับตาของเรา Skywing ครับต่อไปนะดูที่อาวุธปืนกันบ้างอาวุธปืนของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น M4 AK ครับ AK มังกรขาวครับ AK มังกรฟ้านะครับ Blue Flame Drago นะครับนะ M4 สกาของเราสกาไททันด้วยนะครับกอซ่า S M249 ฟาร์มัส XM8 skin นี้เป็นไงสีเขียวสีม่วงครับทุกคน M60 ครับทุกคนก็นี่เลยครับปืนพลาสมาของเรานะครับโดย SMG ที่ UMP MP5 skin นี้หมดตู้กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับ 6,000 เพชรนะครับดีเลยนะครับ BSMP40 ครับทุกคน P90 ของเราทอมสันของเราก็มีมาให้นะครับมาดูกันที่ shotgun ครับลูกซองสีเขียวครับนะแล้วก็ M นี่เลยครับ1877ถาวร D แท็กถาวรสายอะไรเนี่ยสาย11เนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนครับ สไนปอง sniper พิซซันของเราครับทุกคนครับมาลีกระทะมีหัวตัดไม้เบสบอลคาตานะถือหน้าล็อบบี้สุดเท่สุดแลฟินของเราระเบิดมืออีก10รูปแบบไอวอลอีก5อันนะครับอาร์เธอร์ของเรามาด้วยกระติ้งในราคา 1,200 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยเด้อ โอเคครับอยู่กับร้านสินค้า681ในราคา 3,000 บาทเชื่อม Facebook นะครับทุกคนมาด้วยเลเวล56ไลท์1355สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้นะครับนะสำหรับคนที่อยากฝากขายนะครับตามคิวนะครับทุกคนครับตามคิวนะครับนะรอไม่เกิน1วันหรือ2วันครับนะไม่เกิน1วันหรือ2วันนั่นเองนะครับทุกคนครับอย่างเช่นนะครับฝากมาวันอาทิตย์อย่างเงี้ยครับก็ได้ลงวันอังคารอย่างเช่นวันนี้ก็อาจจะเป็นได้นะครับหรือว่าอาจฝากวันอาทิตย์อาจจะได้ลงวันจันทร์หรือวันอังคารนะครับทุกคนครับมาดูกันที่ นะครับบางคนเนี่ยฝากพรุ่งนี้ฝากตอนเย็นฝากตอน5 ทุ่มตอนเช้าลงคลิปเอาทำไมไม่มีนะครับอันนี้ก็ไม่เอานะครับนะต้องแต่ว่าเดี๋ยวตามคิวครับทุกคนครับนะไม่เกิน 1-2 วันครับมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับลืมพูดเลยนะครับทุกคนครับในราคาอยู่กับรหัสสินค้า 681 ในราคา 3,000 บาทเชื่อม Facebook นะครับทุกคนมาด้วยเลเวล56ไลค์1355สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามที่เลยนะครับทุกคนครับต่อไปนะครับดูกันที่แฟชั่นตัวละครกันบ้าง นี่เลยครับทุกคนครับแต่ภาพที่คนโน่ครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงขาวพี่ตรงพี่ตูนครับทุกคน 3,000 บาทได้อะไรบ้างครับหัว CM ของเราครับหมวก FRUK สุดเท่สุดแรงมาดูกันที่แฟชั่นแว่นตาครับ ก็ตามนี้ครับ นี่เลยนะครับทุกคนครับนะมาดูกันที่แฟชั่นเสื้อผ้ากันบ้างครับจะเป็นสายลงไฮไลท์นะครับทุกคนครับนะฝาก300ฝาก 3,000 บาทค่าฝากก็300 บาทนั่นเองครับนะถ้าคุณฝาก 2,000 ก็เหลือ200ครับคุณฝากขายน้อยค่าฝากก็ยิ่งน้อยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะกางเกงยากุซ่าบอกเลยอุ้ยใส่ชุดนี้โคตรเท่ครับทุกคนนะบอกเลยว่าเสื้อยากุซ่าเสื้อมังกรตัวนี้นะครับที่มันแถมแอคเน่มานะครับนะใครมีเสื้อตัวนี้แสดงว่ามันต้องเป็นคนแรอะต้องไปซื้อโฟมล้างหน้าจริงๆครับแพ็กเกจตัวละครโอ้ยเยอะแยะมากมายครับนี่เลยนะครับยังไม่ได้เปิดกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับชุดเซ็ตตัวละครครับโดยที่คริสตัลลูกแก้วของเราก็ตามนี้เลยนะครับโดยที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงครับหัวเอามวยครับทุกคนครับเซ็ตยากุซ่าของผู้หญิงมีแน่นอนครับทุกคนครับก็นี่เลยนะครับตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับหัวเขาเรียกว่าเฟิ่งหลานนะครับก็มีเหมือนกันครับนะ สุดเซ็ตครับทุกคนครับนะสำหรับใครที่สนใจซื้อดีไหนนะครับก็ U ที่ UID นะไม่ใช่ UID นะครับได้ description นะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ไปไงตึงๆแรงๆปะล่ะนะครับทุกคนครับกล่อง อันนี้ครับดูไปแล้วนะครับมาดูกันที่คู่หูตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นสุนัขนะครับนกฟีนิกซ์เลเวล7กันเลยทีเดียวครับลิงบาบูนของเราก็มีมานะครับต่อไปนะครับดูที่คอลเลกชันท่าทางไม่ว่าจะเป็นท่ากัปตันบูย่าครับทุกคนท่าฟิกเก้าฟิกคิกท่าเซลฟี่บอกเลยว่า rank Grand นะสุดเท่สุดแรงนะถ้าเซลฟี่มาเป็น rank Grand นะมึงเอ้ยนะครับนะบอกเลยว่ามีแต่คนวิ่งมานะครับในโซนฟรีสไตล์นะครับนะยานพาหนะ airboard ของเราครับทุกคนครับร่มชูชีพนี่เลยนะครับภาพพื้นหลังก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับรูปภาพ A B C D S ตาของเราครับทุกคน Sky Wing ก็มีมาให้มาดูอาวุธปืนกันบ้าง 3,000 บาทได้อะไรบ้างนะครับมันจะเป็น M4 ลั่น 2 AK Foaming Dago ครับทุกคน AK ฟ้า AK ขาวนะครับทุกคนครับเรียกว่า AK ฟ้ากับ AK ขาวนะโอเคครับเข้าใจตามกัน XM 249 FAMAS XM8 ของเรา N94 นะครับทุกคนครับ NG ที่ UMP MP5 VMP40 P90 ครับทอมสัน skin นี้ดีมากๆครับทุกคนครับนะ shotgun เขานี่เลยนะครับทุกคนครับ sniper pistol ของเรานะครับมาลีกระทะมีโนตัดไม้เบสบอลครับ นี่เลยนะครับคาตานะถือหน้าล็อบบี้สุดเท่สุดแรงกันด้วยทีเดียวครับฟีดของเราระเบิดมืออีกเสียรูปแบบ ice wall อีก 4 อันนะครับอาร์เธอร์ของเรามาด้วยหน้าไม้ในราคา 3,000 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับร้านสินค้า 682 ในราคา 320 บาทเชื่อม Facebook นะครับมาด้วยเลเวลทำไมกดไม่ได้มาด้วยเลเวล 33 ไลค์ 94 ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน 320 บาทเท่านั้นเองนะครับลงที่แฟชั่นตัวละครครับตัวละครของเราเนี่ยนะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเซนนี่นะครับสกายเลอร์ของเราโคโน่อะไร ต่างๆครับนะ
É hora do show.
นี่เลยครับนะแต่ภาพที่โคโน่ครับ
Tá sentindo a energia?
ถามว่านะครับแม็กซิมก็มีมาให้นะครับทุกคนครับนะนี่เลยครับเราจะเป็นชุดเซตตามนี้ครับนะชุดเซตเขาเรียกว่าเรดเคนใช่ปะใส่เท่ๆแรงๆเลยครับทุกคนแฟชั่นหน้ากากดงหน้ากากดำหัวซีบ้าของเราก็มีมาทุกคนครับนะมาดูที่แฟชั่นเสื้อนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเอซุดสุดเท่สุดแล320 บาทเท่านั้นเองนะครับทุกคนครับนะสตรีทแอดวานครับนะ ID ถูกก็มี ID แพงก็มีนะครับแล้วแต่ผู้ฝากขายอันนี้ผมไม่ใช่เจ้าของรหัสนะครับผมก็เลย เขาฝากมาแพงผมก็ฝากขายตามที่เขาเสนอมานะครับคริสตัลบัตรเป็นชื่อซื้อไปเนี่ยเปลี่ยนชื่อกันได้ เลยครับทุกคนไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้าง
Agora o bicho vai pegar.
นะครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครของผู้หญิงเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวครับชุดเซ็ตของผู้หญิงวาซีบ้าของผู้หญิงครับใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะครับทุกคนครับเสื้อผ้าของเราก็ตามนี้กันเลยทีเดียวครับทุกคนครับแฟชั่นกางเกงครับนี่เลยนะครับทุกคนครับรองเท้าแล้วก็นี่ครับบัตรเพิ่มอื่นๆครับทุกคนครับนะต่อไปดูที่คู่หูตัวละครกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกซ์ครับเลเวล4กันเลยทีเดียวครับนะใส่ไฮไลท์ลงไปยิงหัวก่อนเพื่อนครับไม่ว่าจะเป็นท่า one put up finger ครับท่าตีลังกาท่าให้ดอกไม้ก็มีเหมือนกันเอาไปหม้อสาวในโซนฟรีสไตล์นะครับนะกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแลกล่องดวงใจยานพาหนะแอร์บอร์ดล่มชูชีพภาพพื้นหลังรูปภาพของเรานะครับตาก็ตามนี้เลยครับนะสกายวงสกายวิ่งครับต่อไปครับดูกันที่คู่หูตัวละครอาวุธปืนกันบ้าง มันจะเป็น M4 ลั่น2ครับ AK อีก11วันครับเล่นให้คุ้มค่าคุ้มราคา11วันนะครับนะ skin นี้คนที่มี skin นี้ต้องมีแพ็คเติมเพชรกว่าแล้วไงนะครับ <laughs> ต้องมีแพ็คเติมเพชรอ่ะมี skin นี้นะครับทุกคนครับนะ M14 ของเราครับทุกคนสกาของเราก็นี่เลยนะครับทุกคนครับนะกอซ่าฟาร์มัส XM8 ครับทุกคน M60N94 นะครับ MG ที่ UMP MP5 นี่ครับนี่เลย UMP MP5 skin นี้เป็นไงหมดตู้เนี่ยทุกคนนะ โห100เลข lucky ครับ100เลข lucky ก็60อ่ะ60คูณ100ก็เป็น 6,000อ่ะจริงๆครับนะ BDS ครับทุกคนครับนะ shotgun ของเราก็นี่เลยครับสไนเปอร์ pistol ของเรามาลีกระทะมีตัดไม้เบสบอลครับฟิตของเราระเบิดมืออีก9รูปแบบไอวอลอีก1อันอาร์เธอร์ของเราก็ตามนี้ครับในราคา320 บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้เลยนะครับ